ฟังเทศ ฟังเทศสักนิดน้อย พอเป็นพิธี นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิเม สรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สังโฆเมสรณังวรัง ติ ณ บัดนี้ จะได้อธิบาย อันเราผู้ที่เป็นมนุษย์แล้ว นัตถิอื่น เรื่องอย่างอื่น สมบัติอย่างอื่น เอามาเป็นที่พึ่ง อันนั้นเป็นว่า มันเป็นหนทางแห่งความฉิบหาย มันไม่เหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเป็นที่พึ่งของตน พระธรรมเป็นที่พึ่งของตน พระอริยสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของตน อันนี้ท่านเรียกว่า สมบัติอันดี เรียกว่าเป็นสมบัติเหมือนแก้ว ที่ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีการสกปรกใดๆทุกอย่าง นี่ให้เราทุกฝ่ายจงคิดนึก เมื่อเวลาอยู่ดี ถือพระพุทธถือพระธรรม เมื่อเวลาเป็นไข้เป็นหนาวเข้ามา ถือผี ถือสรณะสิ่งที่ไม่ดี อันนี้ท่านเรียกว่า ตนของตนนั่นเอง เรือล่มมือจอดตาบอดมือเกิด ป่วยไข้ใกล้จะตายแล้วมันเอาผีมาเป็นที่พึ่ง นี่ให้เราคิดนึก ในตัวของเรา ผีทั้งหลายนั้น มันเป็นของมืด คนเอาสรณะผีมาเป็นที่พึ่ง บุคคลนั้นสนอไปตกนรกกันตะนะ กันตะเป็นโอยมืด เป็นระดับที่สองของอเวจี อันนี้ให้เราคิดนึก ผีทั้งหลาย ใครว่าผีงาม ไม่งามเหมือนผี น่าเกลียดก็เหมือนผี ขี้เหร่ก็เหมือนผี มันไม่ดีก็เหมือนผี ทำไมคนเราจึงเอาสรณะผีมาเป็นที่พึ่ง ไปไหว้ไปบูชาผี ไประลึกถึงผี เดี๋ยวว่าตนของตนนั่นเอง ระลึกถึงพระพุทธถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งของตน ผลประโยชน์ของตนอันต่อไปภายข้างหน้า หน้าที่ของตนนั่นเองจะได้รับผลแห่งความสุข เป็นมนุษย์และเป็นเทวดา บุคคลที่เขาเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานในโลกในเวลาปัจจุบันนี้ ปลาในน้ำ สัตว์ในบนบก ตัวใหญ่ที่สุดในน้ำก็ปลาวาฬ ตัวใหญ่ที่สุดในบนบกก็แปลว่าช้างกระทัน <coughs> สิ่งเหล่านี้เราเหตุประการใด ตนของตนนั่นเองเป็นมนุษย์แล้ว เอาสรณะที่ไม่ดี มาเป็นสมบัติของเจ้าของ ให้เราทุกคนจงคิดนึก ในชีวิตวันเดียวนี้ ให้เราทุกคนจงตั้งใจว่า พระพุทธ ท่านเรียกว่าเป็นแก้วสรณะอันดี พระธรรมท่านเรียกว่าเป็นแก้วสรณะอันดี พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายเป็นแก้วสรณะอันดี พุทธังสรณังคัจฉามิ สรณะอันอื่นไม่เหมือนพระพุทธ สรณะอันประเสริฐ ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน คันเวลาเจ็บป่วยไข้คันเวลาไม่สบายแล้วว่าวีไป หาผีสางมาลางดง ไปไหว้ส่องผีไปตามเรื่องต่างๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่า ตนไม่สบายเท่าไหร่ ยิ่งเอาสิ่งที่มาดีเป็นสรณะ เอามาเป็นที่พึ่งของตน อันนั้นละจึงได้ขึ้นชื่อว่าตายแล้วไปตกนรก พ้นนรกมาแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานในโลก สัตว์ในโลกมากที่สุด จนนับคณนาประมาณไม่ได้เลย สัตว์ระดับตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันเคยเป็นมนุษย์กันมาทางนั้น แต่ด้วยเหตุใดจึงจะต้องการสมัครอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เพราะความตนของตนนั่นเอง เป็นคนงมงาย เป็นคนไม่รู้จักสมบัติอันดีประการใด ไหว้ผีสางมาลางดงไปตามเรื่องประสีประสา เอาผีเป็นหมู่ เอาผีเป็นสรณะ เอาผีเป็นที่พึ่ง เอาผีเป็นสมบัติ เอาผีเป็นเจ้าของเจ้าของ ผีทั้งหลายให้เป็นผู้รักษาตัวของเรา ใครว่าดีแล้วผีทั้งหลาย ผีทั้งหลายที่มาทุกข์กับผี ทุกขีดในโลกทุกรายการขึ้นตัวผี แปลว่าสิ่งไม่ดีทั้งนั้นทุกรายการ ทำไมเราจะยินดีพอใจ ทำไมยังเอาเป็นที่พึ่ง อันนี้ให้เราคิดอ่านตนของตน เพราะฉะนั้น ในการให้ไหว้จะแปลว่า นัตถิเมสรณังอัญญัง นัตถิอย่างอื่นของข้า พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ตรัสแล้วในโลก เป็นสรณะที่พึ่งของข้า ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา พระธรรมคำสอนของพุทธะ ที่บอกหนทางที่ไปสู่ความสุข ที่บอกหนทางไปสู่ความทุกข์ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นธรรมะเป็นคำสอน ที่รักษาบุคคล ผู้ที่ตั้งใจทำความดี บุคคลนั้นแปลว่าเขาได้ความสุขเป็นมนุษย์เป็นเทวดาตลอดไป มนุษย์ไม่เต็มในสวรรค์ นรกเปรตผีทั้งหลายไม่เต็ม นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ยุคสมัยพุทธเจ้ามาตรัสในโลก องค์พุทธะยังมีพระอรหันต์ทั้งหลายยังมีในโลก มนุษย์ทั้งหลายก็น่าที่ไปสู่สวรรค์ หลั่งไหลกันขึ้นไปไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน ยิ่งพระพุทธเจ้าวิริยะที่หนึ่งอายุยืนแสนปี พระเจ้านิพพานแล้ว ยังอีกแสนปีพระสงฆ์ทั้งหลายสั่งสอน มนุษย์ทั้งหลายก็ขึ้นไปสู่สวรรค์ เป็นระดับกันไปตลอด เมื่อหมดพุทธะแล้วไม่มีแล้ว หน้าที่มนุษย์ทั้งหลายก็ต้องไปสู่นรก พ้นจากนรกกันมาแล้วก็หน้าที่ไปเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์ อยู่ในโลกประการใดๆสวยผลความทุกข์ของตนอยู่ตลอดเป็นนิจ เป็นทำไมพวกเราจะไม่คิดไม่อ่านแล้ว ในชีวิตของตนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ควรจะมีปัญญาความคิดอ่าน เราเป็นมนุษย์มาบัดเดี๋ยวนี้ มาด้วยอย่างไร อะไรพาให้ตนเรามาเกิดเป็นมนุษย์ อะไรพาให้ตนเราตกแต่งเป็นรูปของมนุษย์ อะไรที่ยังมาคุ้มครองตัวของเราจะเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานอะไรแล้วคุ้มครองอะไรตกแต่ง ก็ควรคิดอ่านในชีวิตของตนทุกคน เมื่อเวลาเป็นไข้เป็นหนาวล่ะ เอาผีสางมาลางดง ไปตามเรื่องภาษีภาษา ไม่คิดได้อ่านในทุกอย่าง หน้าที่ก็ต้องไปนรก นรกมันเห็นนะ ให้เอาคิดอ่านในตัวของเราทุกคน ตายแล้วว่าให้ญาติพี่น้องทำบุญหาอุทิศหา เปรต พระเจ้าตั้งสมัยพุทธะ มีพระสิทิสิเวสภูกุกุสันโธโกนะกมโนกัสสโปโคตโม จนตลอด ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ จึงได้ทำบุญในทานตนของตนจนพ้นภัยอันตราย ตั้งแต่มือแต่ก่อนไม่เคยสวยความทุกข์อยู่จนตลอดเป็นนิจ ยุคสมัยพระเจ้าพุทธะ อันนั้นเรียกว่าเปรต อันนี้ละนิสัยปัจจัย หรือว่าประเพณี คนทั้งหลายยังทำบุญอุทิศให้ญาติพี่น้อง ขั้นถ้าบุพกรรมความชั่วของตนยังมีแล้ว จะทำเถอะทำเท่าไรก็ทำไปเถอะ มันต้องไม่ได้รับอะไรสักอย่างมันต้องเสวยความทุกข์ตลอดไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ตัวของเราวันเดียวนี้ มันจะไปนรกหรือจะไปสวรรค์ มันจะไปเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์ ให้เราทุกคนจงคิดนึกในตัวเจ้าของ ขันคนไหว้พระตั้งใจ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นสรณะที่พึ่งของตนอยู่ตลอดชีวิต บุคคลนั้นหน้าที่ของเขา เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเกิดมาก็พบปะบัณฑิต หน้าที่ก็เพิ่มความดีให้จิตของตนตลอดไป อันนี้เราเรียกว่าฝึกฝนเป็นนิสัยเป็นปัจจัย ให้ความดีไม่ให้หนีจากใจของเราตลอดกันไปเป็นนิจ เราทุกคนควรคิดควรอ่านควรพิจารณา เพราะฉะนั้นในการที่ให้ไหว้พระ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ นัตถิเมนัตถิอื่นข้างนี้ สรณังอยังพุทโธเมสรณังวาลังเอเตนะสัจเจ โสทิเมโหตุสัพพทา เมก็แปลว่าเรา นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านให้ดีสุดในชีวิตของตน ให้สรณะอันดีคุ้มครองอยู่จนตลอดไปในชีวิตของตน อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้เรามีชีวิตอยู่แล้ว ตนของตนแปลว่าหนึ่ง พระพุทธธรรมพระสงฆ์ เป็นที่คุ้มครองตัวของเรา สองธรรมะเป็นที่คุ้มครองตัวของเรา สามบุญกุศลเป็นที่คุ้มครองตัวของเรา สี่ความดีใดๆที่เราทำไปแล้ว เป็นที่คุ้มครองตัวของเรา หน้าที่ตัวของตนก็แปลว่าเป็นคนที่ใสสะอาด ไม่สกปรก ไม่เป็นคนมืด เป็นคนสว่าง มนุษย์เทวะ ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดาอยู่จนตลอดไป เมื่อใจหนีจากร่างกายอันนี้แล้ว ก็ต้องเป็นเทพเจ้าทั้งหลายทันที เพราะร่างกายอันนี้ธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สี่อย่างนี้มันไม่สม่ำเสมอกัน ใจมันรักษาไม่ได้แล้ว มันต้องหนีทันทีแล้ว ขันธ์ธาตุทั้งสี่ยังคุ้มครองกันอยู่ใจมันต้องอยู่ไปในร่างกายอันนี้ บุคคลมีปัญญาแล้วอยู่ในร่างกายอันนี้ เขาใช้ร่างกายนี้ ให้เป็นผลประโยชน์ให้ความสุขให้แก่จิตตลอดไป บุคคลมืดแล้วนั้นเขาต้องใช้ร่างกายอันนี้ ให้บาปกรรมทับถม ให้แก่จิตของตนจึงได้ขึ้นชื่อว่าตายแล้วไปตกนรกกันตะ แปลว่ามืด มันมืดไปจากมนุษย์นี่เอง นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตัวเจ้าของทุกวันพิจารณาทุกวัน ความตายของเราใครรู้ว่า ต่อไปเมื่อหน้า ลมหายใจยังมีอันนี้แปลว่ายังมีชีวิต พันทั้งหมดลมหายใจแล้วก็แปลว่าใจหนีจากร่างกายอันนี้ มีแต่ธาตุสองเท่านั้นเองธาตุดินกับธาตุน้ำอยู่ในร่างกายอันนี้ธาตุลมหนีไปธาตุไฟหนีไป ใจก็หนีไปเจ้าของผู้ดูแล บุคคลมีปัญญาแล้วเขาได้ร่างกายนี้ก็ทำความดีเพิ่มอยู่เสมอ ในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกในตนของตนทุกคน นัตถิเมสรณังอัญญัง นัตถิอื่นข้าไม่นับถือละ พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเป็นสรณะพระพุทธเป็นที่พึ่ง พระพุทธเป็นที่คุ้มครอง พระพุทธเป็นที่รักษา พระพุทธเป็นที่อยู่ของเราตลอดไปสิ่งนี้ นี่ให้เราคิดนึกในตัวของเราตลอดไป เหมือนนางพรามณีขโมยไปฟังเทศน์พุทธเจ้า ได้สำเร็จขั้นพระโสดา โหพระนิสาทิฏฐิ ถือวิชาความรู้ของตนไตรเพศ ว่าเป็นคนมีปัญญาเลิศที่สุด นางถืออะไรแต่อิติปิโสภควางสัมมาสัมพุทโธ เดินไปมาอิติปิโสภควางสัมมาสัมพุทโธ โหโหที่ก็นั่นเป็นนี้ผู้ชายมีจะหนีเรื่องว่ามึงว่า พระพุทธธรรมประสงค์มึงว่า เป็นสรณะว่าเป็นอารมณ์ของมึง อันนี้แปลว่านางผู้ไปฟังเทศน์พระเจ้าแล้วได้สำเร็จขั้นพระโสดา เขาเห็นมันแสงสว่างมันใสสะอาดอยู่เสมอเป็นนิจ ผู้ผัวได้โง่ตาย มืดอยู่ตลอดเป็นนิจ มันถือวิชาของพราหมณ์อยู่ตลอดเป็นนิจการ <coughs> นี่ให้เราทุกคนคิดนะ หน้าที่ตัวของเรายังจะเกิดต่อไปในโลก หลายภพชาติ กว่าจะได้สำเร็จมรรคผล ตนของตนที่รักษาไม่ดีก็ต้องหน้าที่ไปนรกแน่นอน ไม่ต้องสงสัย <coughs> ชีวิตใดทั้งตนพบปะบัณฑิต ชีวิตนั้นแปลว่า สมบัติอันดีคือพระพุทธธรรมประสงค์ เป็นสรณะในใจของตนตลอดไป ชีวิตนั้นก็ต้องไปสู่สวรรค์ ชีวิตใดได้องค์ธรรมะคือความสุขความเจริญ องค์ฌานเกิดขึ้นในใจ ชีวิตนั้นก็ต้องไปสู่เมืองพรหม อันนี้เขาเรียกว่า มนุษย์ที่ยังเป็นปุถุชนต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของตนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกภารวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาอายุวัตกาธนวัตกาสิริวัตกายศวัตกาภารวัตกา วันวัตกาสุขวัตกาโหตุสัพพทา อาดาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสตาสเมเตตานังสัตตินังสตาปุเพกตามนุตตลังนะหิตุนังวาโสโกวะจาวันตาปิเตวนานะตังเตตาธรรมัตยะเอวังติพันติยาตโยอยัญจโคทักขินาตินาสังฆปิสุปฏิปิตาติกาลตังอิตายัตถาธานาโตปะกัปปติโตยติธัมโมจะอยังวิคาติโต เตตานะปุจจะสกตะปุณลาภลันตะอินุปนินางตุมเหตุยังอนุเปตังสนาปกันติภวตุสัพมังคลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต